โหลโหลโหล เฮ้ย เราได้ยินเสียงไหมมันจะมีปัญหากับเสียงอีกปะ ผมกลัวมันมีปัญหากันเรื่องเสียงอีกอะน่าเบื่อนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มันเป็นไปได้จะไหนมันไม่ตกรอบเนี่ยฮะ มันเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ยังไงวะ แม่งตอนแรกจะปิดไฟนอนแล้ว กลัวเด็กมันเหนื่อยกันเนาะปิดไฟนอนดีกว่าไม่อยากเข้ามากวนนี่ฮะ เข้ารอบเฉยโอ้รั่วเลย อ๋อเนี่ย เข้ารอบได้ไงวะ มันดีคือมันได้แข่งคู่สุดท้ายไง คู่สุดท้ายไงมันเลยรู้ว่าแบบแค่แม่งแค่ยืนให้ได้แต้มหนึ่งก็ได้แล้วอ่ะก็ได้ไปแล้วอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องชนะยังไม่โชคดีจัดอันเนี้ย เสียใจกับทาง คนที่ตกรอบด้วยนะครับ
บุญจันทร์อ่ะเขาบอกรู้จักกับพี่บุญจันทร์เดี๋ยวเขาไปเอาพี่บุญจันทร์นะ
ไอ้
ดีนะ
ไม่รู้ผมเทาๆ
ดีนะลุงบุญจันทร์ไม่บอกว่าไปขอแม่มึง
โอยายเก่งมากครับโอยายเก่งมากครับหมายหรือโอยายเก่งมากครับ
สวัสดีครับบอส
ยิงภาพครับ
โลโลโลโอ้ไม่อีกแล้ว
ฮัลโหลเนหัวแข็งอ่ะเน
โอ้ไม่มันเป็นที่อะไรวะ
แล้ว เห็นจังหวะช็อตพี่ลืมป่ะน้อง
โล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 
ไม่เห็นเห็นแต่พี่ปิดตัวชุบแล้วเขาก็ชมพี่อย่าลืมไปตัดลง TikTok ด้วย
โล
อะไรชมอะไรวะ
โล โลค้างเฮียโล
จังหวะ
โอ้ต้องพีคนี้
โลโลโล
พี่
มันยากมากนะครับ
โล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 
บูธปิดตัวชุบอ่ะปิดตัวชุบชั้น
เรียบร้อย
เท้าบูทซอยเท้าบูทซอยเท้า
สองอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมแม่ง
พี่โบ๊ทลองถามพี่ลิศดูดิว่าพรุ่งนี้มากี่โมงอ่ะ
โลโลโล โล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 
อาจจะทันหรือเปล่า
ทันพี่ฤทธิ์มาบุรีทันอยู่
โลโล
ลูฟี่สงสัยมันมาเปิดไม่อีกแล้วไอ้โอยะมันไปปิดไม่กดไม่หรือเปล่า
โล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  เป็นข่อยเลย
แต่ยังบ่แล้วอย่างบ่คอมนี่
ไม่นี่ทีนี้ไม่ เป็นที่อะไรเนี่ยได้ยินปะ โหล
ได้ยินนะครับได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ทำใจอยู่ครับ
ทำใจเรื่อง
อยากใส่สีแดงเลือดหมูแข่งกับ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาจริงๆคือพวกผมชนะดีทีมได้ไม่โอยะแต่อยากได้กรอบทอง
ไม่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไปเลยของกรอบทอง
ทุกแต่ถามดิ
มันไม่เท่
เมื่อกี้คุยกันอยู่
ทองกันไง
ยีกรอบทองไอ้รุ่นกรอบทองอ่ะ
งั้นปกติก็เอาชนะมาแล้วเห็นว่าไฟจะคืนอยู่หลายๆรอบแต่
กรอบทองมันดูเหมือนเด็กพิเศษ
แผ่วๆกันไง
เจฟฟรีไอเจฟฟรี
ใช่ไหมพี่โบ๊ทกรอบทองมัน
เจฟมันยังไม่เข้ามาเลยทำไมเจฟฟรีเลย
เอาไปไหนนี่
ซ้อมหรือยังนี่ซ้อมหรือยังนี่พรุ่งนี้แข่งไม่ใช่หรอรอบสุดท้าย
ยังไม่ซ้อมไม่รู้จะซ้อมทีมไหนเนี่ย
ไปซ้อมทีมหน่อยเร็ว
มีใครติดต่อพบรักได้ปะยีจากซ้อมพบรักอ่ะ
ได้ได้
เออโทรหาพวกรักดิซ้อมให้เขามาซ้อมให้หน่อยว่างี้
ต่อได้ไงมันเขาอุ้มมันเนี่ยมันไปอุ้มเขาอยู่เนี่ยตอนนี้มันก็อยู่กับเขาเนี่ย
ไม่ก็ถามให้เนี่ยเฮ้ยจะเอาไหม
อ้วนฮันนี่
พี่แล้วมันจะเราต้องเจอดีทีมอีกรอบป่ะหรือมันจะสลับ
น่าต้องจับฉลากอ่ะถ้าจับน่าจะต้องจับฉลากป่ะถ้าจับฉลาก
มันไม่น่าจะไปเจอดีทีมอีกรอบป่ะ
เขาไม่ได้ให้เจอกันซ้ำนะเขาน่าจะค่อยสาย
จับฉลากแหละเพราะว่าถ้าจับฉลากอ่ะ
คู่แรกที่ประเทศจัดไป
ขอให้เราเจอชิโรบาเกะ
ขอเจอที่ประเทศอะจบๆอะ
โอ้โห เอางั้นตึง
อาจารย์เขายังขายไหมลุง
ใครเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวเอาเบอร์ให้
ไม่บอกว่าเขามาเจอผมในเวลาล่างได้ไหม
โอเค
พกรักถามว่ามีค่าเสียเวลาไหมถ้าซ้อมด้วย
ก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวใช้สูตรดำมาให้แบบขึ้นแชมป์เลย
เฮ้ยมันหยามเขาเกินนั่นน่ะ
ขอซ้อมกับเขาเหรอ
ใช่สรุปมีค่าเสียเวลาไหมเขาถาม
ใครเป็นคนพูดค่าเสียเวลาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
โยมันไม่ต้องไม่ใช่ไมตัวนี้เดี๋ยวรู้
ผมรอเหรอ
10 ล้อเรือยังไงเดี๋ยวถามให้
รู้
สิแล้วก็ถามอยู่นะนั่งอยู่ข้างๆน่ะ
แอนนี่บอกว่าเดี๋ยวไปเป็นแฟนเดย์หนึ่งวันไป
ทำไมมันเป็นอินพุตใดตัวนี้วะ
เสียเวลาบอกว่า
เป็นมีสองสมัย
เอาผู้หญิงแก๊งเราไปเป็นแฟนเดย์ให้เขาเหรอ
เบลล่างหน่อยดิ
เอามึงอ่ะคนเดียวอ่ะ
เย้ย
เราเบลล่างนะ
เป็นนี่อะไรวะ จำค่าเดิมที่ตัวเองเซตไว้ก่อนนะหลักๆจะเป็นอันนี้
ถามเขาจะซ้อมไหม
โอเค ตืด
มันมีคนเอารถ30 ล้านมาแลกกับหมาคอกี้จริงเหรอวะ
จริงเหรอ
ในทวิตอะพี่มันรถ30 ล้านอะเขาหาแลกกับคอกี้อะ
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมพี่ไม่ซ้อม
โอเค
มันจะแลกไปทำไมวะ
เออจริงมันแฟชั่นมันแพงมากเลยเหรอ
โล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 ไม่ออโต้อีกเฮีย
ตอนแรกก็ไม่แพงหรอกจะแพงเพราะมันนี่แหละเนี่ย
โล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 
ปั่นราคาตลาดจัดเลยนะ
โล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 
นี่ไงรถขนฝันนำทางมาส่งไอ้เหี้ย
ถ้างั้นถ้างั้น
เรียกขอซื้อได้ไหมคอกกี้อ่ะ
คุณจันจะซื้อเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะพูดมาเลยตัวไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
ตัวที่เดินด็อกแดกด็อกแดกอยู่กับพื้นอ่ะ
ไอพี่บุญจันทร์เห็น
ได้ขายเท่าไหร่
ราคามันแลกแล้ว30 ล้านนะพี่บุญจันทร์เห็นกันอยู่
ราคามันแลก
รถมันแลกรถ30 ล้านอะพี่
มีใครไปแลกมันหลอกเชื่อพี่นี่
ผมจะไปแลกมันอยู่เนี่ยพี่
ไม่คือพี่บุญจันทร์เนี่ยพี่บุญจันทร์จะซื้อคอกี้ไปแล้วไปแลกต่อ
247 22
ต่อมาแป๊บนั้นหน่วง
กูจะเอามาทำไมวะรถ30 ล้านมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเชื่อดิ
แต่มันเคอร์นิเซกเลยนะพี่
มันวิ่งสุดเท่าไหร่
สวยเฉยๆเอาเดี๋ยวพี่เอาบัตรไปเทรดแลกกับเขาเอาก็ได้เนี่ยพี่มีคนมีอยู่
ขายบัตรเทรดรถครับขายบัตรเทรดรถ
หาคนบริจาครถแรงครับ
ป้าปะ
พี่เดช
เอาซุปป้าปะ
ไปว่าไง
ป้าเลยวะเป้
ของมาให้แล้วนะ
ใช่
พี่เลสพี่เลส
ฮาเดสถ้าขายจะขายเท่าไหร่พี่จะได้บอกคนซื้อ
โอเป้
ยังไม่รู้เลยพี่
เออไม่ซุปป้า
แต่พี่ลองถามเขาก่อน
ซุปเปอร์อะไร
ราคาเท่าไหร่
ซุปเปอร์ร้านค้า
1M เงินแดง
ซุปป้าร้านค้าใช่
โอ้โหไว้ก่อน
ปรับยังวะคันนี้
นี่พี่เลส
รีบปรับแล้วปะเนี่ย เรียบร้อยมึงเอ้ย
เวกัสมาเลเวลล่างอ่ะเดี๋ยว
รถโลที่แบบ รถโลที่บินได้นิดหน่อย เฮ้ยพังง่ายกว่าเดิมปะเนี่ยเอ้ย โอ้ย มีงานหืมให้ดูไหมวะ อยากดูงานหืมอ่ะ
ไม่รับไม่รับ
เสื้อแบบเปลี่ยนเสื้อ
โหลเจฟได้รู้ป่ะเจฟ
ไอเจฟฟรีไอเจฟฟรีไหนเจฟวะ ทหาร
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมแป๊บนึงนะ อืมอืม อืมอืม เดี๋ยว อืมอืมอืม เดี๋ยว อะไรวะแม่งต่างกันตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย สาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม เราได้ยินปะ
โหลฮัลโหลพี่ลีกเก่งที่สุดในใจหนูเลยพี่ลีก ฮัลโหลพี่ลีก
รวมไหนอะไม่รวมใช่ไหมพี่ ต้องรวมนะ
เราระดับก็ได้
ไม่รวมไม่รวมรอดับเลย
ฮัลโหลพี่ลีกได้ยินไหม
เอ้ย อืมอืมอืม
ฮัลโหลฮันนี่มีใครสล็อตเรามีว่างหนึ่งบ้างมีคนเล่นดีคนหนึ่งจะมาเข้า
เอ่อ พี่จะเอาใครออกอะ
อืมอืม ฟังเพลงแบบ